กรณีของกัปตันการบินไทยครับโมโหหิวนะ
ตบสจ๊วตอีกแล้ว
ตบหน้าสจ๊วตเลยต่อหน้าผู้โดยสารทั้งลำเลย
ครับ
ไม่ผมงงมากหิวทำไมต้องตบสจ๊วตอะครับ ไม่แต่
ก็สจ๊วตเขาต้องเสิร์ฟอาหารไง
เออ
อ๋อ
แล้วไม่เสิร์ฟตามกำหนดเวลาไง
ครับ
ไม่ตรงเวลา
ไม่ตรงเวลาแล้วก็ไม่ตรงเวลาไม่ได้เสิร์ฟเลย
อืม
อืม
ก็เลยพอออกมาจากห้องนักบินก็เลยตบเลยนะเรื่องนี้ถูกเปิดเผยนะครับจากที่สภ.ภูพิง
ครับ ครับ
นะครับจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
อ่า
มีผู้เสียหายคนหนึ่งเราใช้นามสมมุติกันแล้วกันอายุสัก30 กว่าเป็นสจ๊วตของบริษัทการบินไทย
ครับ
บ้านอยู่กรุงเทพไปแจ้งความว่าถูกกัปตันเครื่องบินลำเดียวกันกับที่ตัวเองปฏิบัติหน้าที่นี่แหละ
ครับ อ่า
นะฮะ ตบตีนะฮะทำร้ายร่างกายนะฮะจนได้รับบาดเจ็บ
อ่า
เหตุเกิดในเครื่องบินนะฮะที่เดินทางจากสุวรรณภูมิ
ไปเชียงใหม่
ไปเชียงใหม่
ครับ
นะฮะตอนนั้นเนี่ยก็คือเครื่องเรียกว่า จอดแล้ว landing แล้วนะฮะแล้วก็กำลังผู้โดยสารก็กำลังทยอยลงนะฮะตัวเองหมายถึงว่านักบินเนี่ยก็ออกมาจากห้องเครื่องแล้วก็มาตบหน้าเลย
ครับอ่า เออ อ่า
ตบหน้าสจ๊วตเลยบอกว่าทำไมไม่เสิร์ฟอาหาร
ครับ ไม่ถาม
อืม
ไม่ถาม
เรื่องอาหาร ไม่ถามเรื่องอาหารการกินกัปตันจะกินอะไรไหม
เหรอ
คือไฟนี่มันแป๊บเดียวนะบินไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ
อืม
กรุงเทพเชียงใหม่
เออสุวรรณภูมิเชียงใหม่ก็บินไม่ถึงชั่วโมงอ่ะกัปตันสจ๊วตก็อาจจะลืม
ก็ ครับ
ไม่ถามไม่ไถ่
คิดด้วยไม่คิดว่าชั่วโมงเดียวก็ได้อาจจะ
อ๋อ
เออคิดว่า
ไม่หิว
ไม่ได้
แป๊บเดียว
คิดเองไม่ได้คนเขาหิวนะ
<laughs>
ไม่ได้จะไปคิดเองเองไม่ได้
<laughs> เออ
อืม
มันมีหน้าที่เสิร์ฟก็ต้องเสิร์ฟนะ
ครับ
อืม
อาจจะลืมอย่างที่คุณพิเชษว่า
แล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าผู้โดยสารมันเยอะ
ไม่นี่ อืม
ก็
ต้องดูแลผู้โดยสาร
อ่
ต้องดูแลผู้โดย
ก่อน
า
สารเขาเพราะบินแป๊บเดียวเองไงจะลงแล้วอะ ถ้าเครื่องมันเต็มลำเดี๋ยวผมว่าเขาขึ้นปั๊บเนี่ยเขาก็ต้องรีบเสิร์ฟนะเพราะว่าบินไม่ถึงชั่วโมง
ฮะ แล้วไม่มีสิทธิ์ไปตบหน้าเขาเหรอนะ
ไม่แต่ผมก็เพิ่งรู้นะว่าต้องเสิร์ฟกัปตันด้วย
ครับ
เอาเสิร์ฟ
ต้องเสิร์ฟต้องเสิร์ฟฮะ
อ๋อ
จะไปนั่งให้กัปตันท้องร้องไม่ได้
แต่ว่า
ไม่ใช่แล้วทำไมหิวชั่วโมงเดียวไม่ทานให้เรียบร้อยก่อน
<laughs> ก็
เขาไม่ได้เขาอยากกินของบนเครื่อง
อืม โอ้
ก็บนเครื่อง
อืม
<laughs> ครับ
ไอ้นี่ผมห่วงผู้โดยสารไม่ได้จะไปตุกติกอะไรไม่ได้เลยนะ
รู้สึกเป็นคนอารมณ์ร้อนเป็นพิเศษ
เออเป็นคนอารมณ์ร้อน
<laughs>
เออ
เรื่องนี้นะฮะก็เลยไปแจ้งความนะเห็นว่าเมื่อวานนี้ทางตำรวจที่เชียงใหม่เนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบนะบอกว่า
ครับ ครับ
ให้ดำเนินคดี
ครับ
ครับ
ตามตรงไปตรงมาแต่ว่าเห็นว่าทางสจ๊วตเนี่ย
สจ๊วต ครับ
อืม
เขาไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีใช่ไหมฮะ
ครับก็บอกว่าแจ้งความไว้เฉยๆตกลงกันได้แล้วล่ะไม่อยากเอาเรื่องเอาราวกัน
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่ามันมีปัญหาว่า นาวาอากาศตรีพงศธรเนี่ยเทพกาญจนารองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายบริการบริษัทการบินไทยเขาบอกว่าตามที่สื่อออนไลน์ลงเนี่ยเป็นเรื่องจริง
ครับ ครับ
แล้วก็เกิดขึ้นในเที่ยวบินที่ TG 110 เส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับ
ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงและขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาลงโทษตามระเบียบของบริษัท
สจ๊วตไม่เอาเรื่อง
ครับ
คดีทำร้ายร่างกายแต่ว่าระเบียบบริษัทเขามี
ครับ
ใช่
เขามีจะไปตบตีทำร้ายร่างกายไม่ได้
นะ
<laughs> ไม่ได้
จะโมโหหิวแล้วก็จะไปโอ้โหนี่แย่เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ครับ
ก็อย่างที่หัวหน้ารุ่งบอกว่ากินให้อิ่มซะ
อืมถูกชั่วโมงเดียว
ครับ